Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการทักทายเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนกันเลยค่ะ เวลานักเรียนตื่นนอนมาตอนเช้านะคะ ลืมตาขึ้นมาเจอหน้าพ่อแม่ เราจะกล่าวคำทักทายในตอนเช้าว่า สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ ส่วนภาษาอังกฤษคือ good morning good morning สวัสดีตอนเช้า พอเราเดินทางไปจนถึงครึ่งวันนะคะ ตอนเที่ยง เวลาเที่ยงตรง เราจะทักทายคุณครูที่โรงเรียนและเพื่อนๆว่า good afternoon good afternoon ก็คือสวัสดีตอนกลางวันหรือตอนช่วงบ่ายๆนะคะ เรียนหนังสือเสร็จแล้วเรากลับบ้านค่ะ กลับไปเจอผู้ปกครองที่บ้าน เราจะทักทายผู้ปกครองว่า good evening good evening ก็คือการทักทายตอนเย็นนะคะ สวัสดีตอนเย็น เมื่อเรารับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้านอน เราก็จะกล่าวคำทักทายว่า good night good night ก็คือเป็นการกล่าวอวยพรให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราเจอเพื่อน เราคุยกับเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เราจะแยกตัวกลับบ้านนะคะ เราก็จะกล่าวลาเพื่อนว่า goodbye สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะกล่าวทักทายนักเรียนนะคะ เป็นช่วงเวลาต่างๆ ก็คือ ตอนเช้า good morning ตอนกลางวันหรือตอนบ่าย good afternoon ตอนเย็น good evening ก่อนนอน good night และสุดท้ายลาจากกันแล้วนะคะ goodbye ค่ะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดี